สวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ผลิตภัณฑ์ประกันวินาศภัยตามกฎหมายที่สำคัญ เป็นความคุ้มครองที่หลายคนไม่ได้อยากซื้อ แต่ต้องมี เพราะเกี่ยวกับความถูกต้องตามกฎหมาย และความมั่นคงของธุรกิจและสังคมครับ ไปดูทีละกลุ่มแบบเข้าใจง่ายกันเลยครับ ทำไมต้องมีประกันภาคบังคับ กฎหมายบังคับ หัวใจของประกันภาคบังคับคือ กลไกสร้างความมั่นคงให้สังคม เพราะประกันช่วยรับและกระจายความเสี่ยงให้เป็นระบบ ไม่ใช่ให้คนใดคนหนึ่งรับภาระหนักคนเดียวครับ และที่สำคัญกฎหมายกำหนดไว้ เพื่อให้ผู้เสียหายได้รับการชดใช้อย่างเป็นขั้นตอนและทันท่วงที สุดท้ายมันช่วยลดภาระความเสียหายของผู้ประกอบการ และทำให้สังคมเดินต่อได้อย่างมั่นคงครับ กลุ่มยานพาหนะ พ.ร.บ. คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ สไลด์นี้คือพ.ร.บ.รถยนต์ที่รถทุกคันต้องมี ไม่ว่าจะใช้งานหรือมีไว้ใช้ ถ้าไม่มีมีโทษปรับได้ถึง 10,000 บาทนะครับ พ.ร.บ.จะเน้นคุ้มครองชีวิต ร่างกาย และอนามัยของผู้ประสบภัยเป็นหลัก ส่วนความเสียหายต่อรถของเราเอง หรือทรัพย์สินของเรา อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของพ.ร.บ. ค่าเสียหายเบื้องต้นจ่ายได้ทันทีไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิด ค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 30,000 บาท และกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพ 35,000 บาทครับ และถ้าเป็นค่าสินไหมสูงสุดเมื่อฝ่ายผู้ขับขี่ผิด ค่ารักษาพยาบาลสูงสุด 80,000 บาท เสียชีวิตหรือทุพพลภาพสูงสุด 500,000 บาท พร้อมชดเชยรายวัน 200 บาทต่อวัน สูงสุด 20 วันครับ กลุ่มยานพาหนะ ขนส่งวัตถุอันตราย ถ้าคุณอยู่สายขนส่ง สไลด์นี้สำคัญมากครับ การขนส่งวัตถุอันตรายหลายประเภท เช่น วัตถุระเบิด ก๊าซ ของเหลวไวไฟ สารพิษ ถูกกำหนดให้ต้องมีความคุ้มครองเพิ่ม ข้อ 1 คือความรับผิดต่อบุคคลภายนอก โดยวงเงินความเสียหายต่อทรัพย์สินไม่น้อยกว่า 2 ล้านบาทต่อครั้ง และข้อ 2 คือค่าใช้จ่ายในการจัดการและฟื้นฟู เช่น เก็บกวาด เคลื่อนย้าย ดินปนเปื้อน น้ำปนเปื้อน หรือเหตุรั่วไหล วงเงินไม่น้อยกว่า 5 ล้านบาทต่อครั้งครับ สรุปคือไม่ใช่แค่คุ้มครองคน แต่ต้องคุมความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพย์สินด้วยครับ กลุ่มท่องเที่ยวและทางน้ำ มาที่กลุ่มท่องเที่ยวและทางน้ำครับ แบ่งเป็น 2 เรื่องหลัก 1. คือธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ต้องมีประกันภาคบังคับ เพื่อคุ้มครองนักท่องเที่ยว มัคคุเทศก์และผู้เกี่ยวข้องระหว่างการเดินทาง วงเงินขั้นต่ำสำคัญ เสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะ หรือทุพพลภาพถาวร ไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาทต่อคน และค่ารักษาพยาบาลไม่น้อยกว่า 500,000 บาทต่อคนครับ และ 2 คือเรือโดยสาร ผู้ประกอบการต้องมีประกันสำหรับผู้โดยสาร โดยวงเงินขั้นต่ำ เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวร ไม่น้อยกว่า 100,000 บาทต่อคน และค่ารักษาพยาบาลไม่น้อยกว่า 15,000 บาทต่อคนครับ กลุ่มภาคบังคับเฉพาะกิจ เจ็ตสกีให้เช่า เจ็ตสกีให้เช่า กฎหมายกำหนดให้ต้องมีประกันเพื่อคุมความเสี่ยงแบบ 3 ส่วนคุ้มครอง ส่วนที่ 1 คุ้มครองผู้เช่าหรือผู้ใช้ เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวร 50,000 บาทต่อคน และค่ารักษา 15,000 บาทต่อคน ส่วนที่ 2 คุ้มครองบุคคลภายนอก ทั้งชีวิต ร่างกาย 50,000 บาทต่อคน ค่ารักษา 15,000 บาทต่อคน และทรัพย์สิน 25,000 บาทต่อครั้ง ส่วนที่ 3 คุ้มครองตัวเจ็ตสกี ความเสียหายต่อตัวเรือ 50,000 บาทต่อครั้งครับ ยิ้ม สนุกได้แต่อย่าให้ความเสี่ยงเช่าใจเราไปด้วยนะครับ กลุ่มเทคโนโลยีและที่พักอาศัย โดรนและหอพัก สไลด์นี้คือ 2 โลกที่ใกล้ตัวมากครับ 1. คือโดรนหรือ UAV โดยเฉพาะกลุ่มน้ำหนักตามเกณฑ์ที่กำหนด ต้องทำประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอก วงเงินขั้นต่ำสำคัญ คือไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาทต่อครั้ง และ 2 คือหอพัก ผู้ประกอบการต้องมีประกันภาคบังคับ เพื่อคุ้มครองเหตุสำคัญอย่างไฟไหม้ และความเสียหายที่เกี่ยวข้อง ขั้นต่ำต่อผู้พักอาศัย เสียชีวิตหรือทุพพลภาพ 100,000 บาทต่อคน ค่ารักษา 10,000 บาทต่อคน และทรัพย์สิน 10,000 บาทต่อคน และมีวงเงินรวมต่อเหตุการณ์ไม่น้อยกว่า 5 ล้านบาทครับ กลุ่มอาคารขนาดใหญ่หรือสถานประกอบการ อาคารและป้าย และกิจการควบคุมประเภทที่ 3 ถ้าคุณเป็นเจ้าของอาคารหรือผู้ประกอบการ สไลด์นี้คือความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้ครับ ฝั่งซ้ายคืออาคารและป้าย บางประเภท เข้าเกณฑ์ต้องมีประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอก เพื่อคุ้มครองกรณีเกิดเหตุทำให้คนอื่นบาดเจ็บ เสียชีวิต หรือทรัพย์สินเสียหาย ฝั่งขวาคือกิจการควบคุมประเภทที่ 3 เช่น สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง มักถูกกำหนดให้ต้องมีประกันรองรับความเสียหายจากเหตุสำคัญ อย่างอัคคีภัย หรือการระเบิด พูดง่ายๆ คือ ธุรกิจเสี่ยงสูง ต้องมีหลังพิงที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ กลุ่มเฉพาะทาง กิจการเหมืองแร่ กลุ่มเหมืองแร่เป็นภาคบังคับเฉพาะทางที่ชัดมากครับ ตามกฎหมาย ผู้ทำเหมืองประเภท 2 และ 3 ต้องจัดทำประกัน 1. เพื่อคุ้มครองค่าใช้จ่ายฟื้นฟูหรือฟื้นสภาพพื้นที่ทำเหมือง 2. เพื่อชดใช้ความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินของบุคคลภายนอกจากการทำเหมือง ตัวอย่างวงเงินขั้นต่ำที่พบในสไลด์ เหมืองประเภท 2 บางชนิด 1-5 ล้านบาท เหมืองประเภท 3 อย่างเหมืองใต้ดินหรือถ่านหิน 30 ล้านบาท และบางกรณีอย่างเหมืองทองคำ 50 ล้านบาท สรุปคือไม่มีประกันอาจกระทบถึงการต่ออายุใบอนุญาตและการดำเนินงานเลยครับ สรุปภาพรวมผลิตภัณฑ์ประกันวินาศภัยตามกฎหมายที่สำคัญ สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพเดียวครบว่า อะไรบังคับกับใครบ้าง ตั้งแต่พ.ร.บ.รถยนต์ ขนส่งวัตถุอันตราย ธุรกิจนำเที่ยว เรือโดยสาร เจ็ตสกีให้เช่า โดรน หอพัก และอาคารขนาดใหญ่หรือสถานประกอบการ ไปจนถึงเหมืองแร่ และกิจการควบคุมประเภทที่ 3 ครับ ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ เช็คให้ชัวร์ว่ามีครบ ถูกต้อง วงเงินถึง เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความคุ้มครอง แต่คือความถูกต้องตามกฎหมายครับ สุดท้ายนี้ Asinlife พร้อมเป็นเพื่อนคู่คิดให้คุณถูกต้องตามกฎหมาย และอุ่นใจทุกความเสี่ยง อยากให้ช่วยเช็คว่าธุรกิจคุณต้องมีอะไรบ้าง วงเงินเท่าไหร่ และควรจัดแผนยังไงให้คุ้มที่สุด ติดต่อเราตามช่องทางที่โชว์ที่หน้าสไลด์ได้เลยครับ ปรึกษาฟรี แล้วให้เรื่องประกัน ง่าย ครบ จบที่เราครับ